สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้ แต่ว่าเราจะเรียนรู้กันในเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นเนี่ยเราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ เป็นการรวมกลุ่มกันของคนหลายคนที่มีความสนใจ มีจุดประสงค์ แล้วก็มีอาชีพอย่างเดียวกันนะคะ เพื่อทำงานหรือแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพของตนเองและกลุ่มนะคะ ส่วนหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ มี 3 หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ คือเหตุผลและเป้าหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะคะ 2. เป้าหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ 3. รูปแบบการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะคะ เป็นการรวมกลุ่มโดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นในด้านต่างๆนะคะ ปัญหามีอะไรบ้างนะคะ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจของท้องถิ่น อันดับที่1เลยก็คือเรื่องการขาดความรู้เรื่องการตลาดนะคะก็คือเมื่อผู้ผลิตในท้องถิ่นผลิตสินค้าได้แล้ว ส่วนใหญ่มักมีปัญหาก็คือไม่มีแหล่งจำหน่ายสินค้า จึงมักถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาผลผลิตให้ต่ำลงนะคะ อย่างเช่นเวลาไปซื้อของจากสวนนะคะ อย่างเช่นสวนคุณลุงเขาอยู่สวนคุณลุงเขาปลูกกระท้อน แล้วมีนายกเนี่ยนะคะ ไปขอซื้อกระท้อนจากสวนคุณลุงเนี่ยแล้วเอากระท้อนเนี่ยไปขายที่ตลาดนะคะ นายสมชายคนนี้แหละค่ะ ก็คือพ่อค้าคนกลาง เพราะว่าเป็นคนกลางที่รับซื้อกระท้อนเนี่ยไปจำหน่ายที่ตลาดนะคะ 2นะคะ ปัญหาเรื่องขาดเงินทุนและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ผู้ผลิตท้องถิ่นมักเป็นผู้ผลิตรายย่อยเนาะจะมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบการไม่มากทำให้ไม่สามารถใช้เครื่องมือและเครื่องจักรที่ทันสมัยได้นะคะ เนื่องจากส่วนใหญ่เทคโนโลยีจากต่างประเทศนะมักจะมีราคาสูงทำให้สินค้าและบริการที่ผลิตได้อาจจะไม่ได้มาตรฐานนะคะ นี่คืออีกปัญหาหนึ่งนะคะ ต่อไปปัญหาที่ 3 ราคาผลผลิตตกต่ำนะคะ เนื่องจากบางทีอาจจะเกิดปัญหาน้ำท่วม ปัญหาฝนแรงนะคะ หรือศัตรูพืชระบาดเนี่ยทำให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพไม่ดีนะคะ หรือการเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตน้อยนะคะ ส่งผลให้ราคาสินค้ามันตกต่ำลง อันนี้ก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งของท้องถิ่นเหมือนกันนะคะ ปัญหาที่ 4 การคมนาคมขนส่งไม่สะดวกนะคะเนื่องจากแหล่งผลิตสินค้าการเกษตรกรรมส่วนใหญ่อยู่ห่างจากตลาดมากทำให้ผู้ผลิตสินค้าต้องรีบขายผลผลิตให้กับพ่อค้าคนกลาง ก่อนที่ผลผลิตจะเสียหายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเนาะที่ ส่วนใหญ่ชาวนาชาวสวนของเราจะเจอนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากปัจจุบันสินค้าต่างๆมีราคาสูงขึ้น จึงทำให้ผู้ผลิตมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เพราะต้องนำมาเป็นค่าใช้จ่ายปัจจัยการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น เช่น ค่าพันธุ์พืช ค่าปุ๋ย ค่าสารเคมีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยากำจัดวัชพืช ยากำจัดแมลงต่างๆ ยากำจัดหญ้านั่นนะคะ อันนี้คือรวมไปถึงค่าแรงต่างๆ อันนี้คือเป็นต้นทุนทั้งนั้นเนาะ ถ้าเกิดมีราคาสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่สมดุลกับสินค้าที่เราขายไปนะคะ อันนี้ก็ก่อให้เกิดปัญหานะคะ อันนี้คือปัญหาของชาวนาชาวสวนแล้ว ต่อไปเรามาดูเป้าหมายการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น มีเป้าหมายคืออะไรนะคะเป้าหมายอันที่1เลยก็คือแก้ไขปัญหาราคาสินค้านะคะ เป้าหมายที่2ก็คือแก้ไขปัญหาพ่อค้าคนกลาง เป้าหมายที่3ก็คือแก้ไขปัญหาระบบชลประทานนะคะ เป้าหมายที่4แก้ไขปัญหาตลาดรับซื้อสินค้านะคะ เป้าหมายที่5ก็คือแก้ไขปัญหาเงินทุนนะคะ เป้าหมายที่6ก็คือแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป้าหมายการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะคะ ต่อไปรูปแบบการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นมีรูปแบบใดบ้างนะคะ 1เลยนะคะก็คือสหกรณ์การเกษตรนะคะ 2 สหกรณ์ร้านค้า 3 กลุ่มแม่บ้านนะคะ 4 สหกรณ์ออมทรัพย์ 5 กองทุนหมู่บ้านนะคะ อันดับที่1 สหกรณ์การเกษตรเนี่ยก็คือเราก็เห็นอยู่แล้วนะคะ เน้นอยู่แล้วว่าการเกษตรก็คือสหกรณ์เนี่ยที่ทำขึ้นมาเพื่อการเกษตรนั่นเองนะคะ อันดับที่2 สหกรณ์ร้านค้านะคะ สหกรณ์ร้านค้าก็เกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้านะคะ ต่อไป กลุ่มแม่บ้านนะคะ กลุ่มแม่บ้านนี่คือเป็นการรวมกลุ่มของผู้หญิงเนาะที่อยู่ในชุมชนเนี่ยที่รวมกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความสามัคคีนะคะ เช่นอาจจะรวมกลุ่มการผลิตสินค้าที่มีอยู่นะคะที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเพื่อนำมาจำหน่ายนะคะ หรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชนของตนเอง เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ อันนี้คือกลุ่มแม่บ้านนะคะต่อไปสหกรณ์ออมทรัพย์เนาะชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าออมทรัพย์นั่นก็คือสหกรณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดการออมส่งเสริมการออมนั่นเองนะคะ ต่อไปกองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งขึ้นก็คือเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มีขีดความสามารถเสริมสร้างกระบวนการพึ่งพาตนเองของหมู่บ้านและชุมชนเมืองด้วยนะคะ รวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะคะ และก็สร้างศักยภาพความเข้มแข็งของประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนเมืองด้วยนะคะ สหกรณ์นะคะสหกรณ์ก็คือเป็นการรวมกลุ่มนะคะทางเศรษฐกิจในลักษณะหนึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มกันด้วยความสมัครใจนะคะเพื่อดำเนินงานโดยใช้หลักประชาธิปไตยสนองความต้องการทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะซึ่งสหกรณ์ในประเทศไทยแบ่งออกเป็น7ประเภทนะคะมีสหกรณ์ทางการเกษตรสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์ประมงสหกรณ์ร้านค้าสหกรณ์นิคมสหกรณ์บริการและสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะในประเทศไทยมี7ประเภทนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปตัวอย่างนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นที่ประสบผลสำเร็จนะคะเป็นคลิปสั้นๆ
บ้านเลขที่ 31/1 หมู่ที่ 3 ในตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ถูกใช้เป็นอาคารที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรท่าศาลา เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรแบบครบวงจร สมาชิกของกลุ่มล้วนเป็นชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมในชุมชน ดูเผินๆก็คือกลุ่มแม่บ้านที่มารวมตัวกันหาอาชีพเสริมธรรมดาธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรท่าศาลานี้ ได้รับเลือกให้เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปีนี้ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณอรชรเพิ่มพวกประธานกลุ่ม และผู้ที่เริ่มก่อตั้งกลุ่มแม่บ้านแห่งนี้เล่าย้อนให้ฟังว่า กว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ได้ ต้องใช้ระยะเวลานานกว่า 17 ปี ล้มลุกคลุกคลาน ฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ เพื่อให้ข้ามพ้นคำว่าล้มเหลว ด้วยเป้าหมายสำคัญคือ ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัว และชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สินค้าเกษตรแปรรูปที่เห็นผลเป็นรูปธรรมที่สุดของกลุ่มได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากมังคุดที่มีจุดเริ่มต้นจากช่วงปี 2552 ผลผลิตมังคุดล้นตลาดและราคาตกต่ำมาก จึงคิดหาวิธีเพิ่มมูลค่ามังคุด ด้วยการศึกษาและพัฒนาใช้เทคโนโลยี การผลิตมังคุดแบบสวนเกษตรอินทรีย์ ผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP ที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปมังคุดให้หลากหลาย โดยเฉพาะน้ำมังคุดนอกจากนี้ยังมีสบู่มังคุด สบู่เหลวมังคุด ยาหม่องจากเปลือกมังคุดจนสามารถสร้างเป็นแบรนด์สินค้านาม จันทรส นำไปวางขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำระดับประเทศหลายแห่ง
ผลไม้เราได้ขายผลสดแต่เราทำแปรรูปคือเราเก็บไว้ได้ทั้งปีอะค่ะมังคุดมีปีละครั้งเดียว เรามาแปรรูปคือเราเก็บไว้จำหน่ายได้ทั้งปีการแตกต่างกันว่าเราฟิตไว้ เวลาลูกค้าไม่ใช่หน้าผลไม้ไม่ใช่หน้ามังคุดแบบนี้เรายังมีน้ำมังคุดมาจำหน่ายได้ค่ะ การแตกต่างค่ะ
ปัจจุบันกลุ่มได้เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ รวมทั้งฝึกทำงานโรงงานแปรรูปของกลุ่ม เพื่อสร้างโอกาสให้บุคคลเหล่านี้ได้มีทักษะความรู้ความสามารถนำไปต่อยอด ประกอบอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงตัวเอง และครอบครัวในอนาคต
เอาละค่ะ เรามาสรุปสาระสำคัญที่เราได้เรียนรู้ที่สำคัญนะคะ ที่คุณครูสรุปให้เนี่ยนักเรียนสามารถนำไปเติมนะคะ ในแบบ ฝึกหัดสังคมของอจทนะคะ หน้าที่ 145 ได้นะคะ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ข้อ 1 ที่เราเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและธนาคารและรัฐบาลนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ก็เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเศรษฐกิจใช่ไหมคะ หน่วยเศรษฐกิจมี 3 หน่วยก็คือหน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ แล้วก็หน่วยรัฐบาลรวมทั้งธนาคารด้วย ทั้ง 3 หน่วยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในระบบเศรษฐกิจนะคะ ต่อไปอันดับที่ 2 นะคะ ความสัมพันธ์เศรษฐกิจในหน่วยที่ 2 ภาษีและหน่วยงานที่จัดเก็บนะคะ ภาษีเป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดเก็บจากประชาชนเพื่อนำไปบริหารประเทศ แบ่งเป็นภาษีทางตรงนะคะ ภาษีทางตรงเนี่ยก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือภาษีทางอ้อม ก็คือเก็บในลักษณะของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หน่วยงานที่จัดเก็บได้แก่กรมสรรพากรนะคะ กรมศุลกากร และกรมสรรพสามิตนะคะ 3 หน่วยงานใหญ่ ๆ เลย ที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 3 ที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ สิทธิของผู้บริโภคนะคะ ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย 5 ประการด้วยกันนะคะ สิทธิของผู้บริโภค อันดับที่ 1 เลยก็คือ สิทธิที่จะได้รับข่าวสารที่ถูกต้องเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่จะซื้อนะคะ อันดับที่ 2 มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ 3 ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการนั้นๆนะคะ 4 ได้รับความเป็นธรรมนะคะ แล้วก็ 5 นะคะ ได้รับการพิจารณาชดเชยความเสียหายนะคะ อันนี้คือสิทธิของผู้บริโภคที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ต่อไปในเรื่องที่ 4 สิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศ 2541 เนี่ยแรงงานผู้ใช้แรงงานได้รับการคุ้มครองอยู่หลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องเวลาในการทำงานนะคะ ค่าจ้าง เวลาพัก วันหยุด การทำงานล่วงเวลา การลา แล้วก็การจ่ายค่าชดเชยและค่าทดแทนต่างๆ อันนี้คือที่เราได้เรียนในเรื่องที่ 4 เนาะ สิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะ ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้ก็คือเมื่อสักครู่ที่คุณครูสอนไปเรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้นะคะ ก็คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะคะ การรวมกลุ่มเพื่ออะไร เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ดังนี้นะคะ ปัญหาราคาสินค้านะคะ ปัญหาที่ดินนะ ที่ดินทำกินนะคะ ปัญหาเงินทุน แล้วก็ปัญหาตลาดรับซื้อสินค้า ปัญหาระบบชลประทาน แล้วก็ปัญหาพ่อค้าคนกลางนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไป คุณครูหวังว่านะคะ คลิปต่างๆที่คุณครูให้ไปนั้นนักเรียนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อยากให้นักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอคลิปในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ